ร้อยตำรวจเอกชัยยง อำพันแสน รองสารวัตรสอบสวนสภ.กบินทร์บุรี รับแจ้งเหตุมีช้างป่าจากเขาอ่างฤาไนทำร้ายชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบที่เกิดเหตุห่างจากหมู่บ้านเขาไม้แก้วประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นป่าอ้อยและป่ายูคาลิปตัสของชาวบ้านที่ปลูกไว้ ส่วนตรงที่เกิดเหตุและพบช้างหลบซ่อนตัวอยู่เป็นป่ารกทึบ เหมาะสำหรับเป็นที่หลบซ่อนตัวของช้างเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังพบมูลช้างและร่องรอยช้างนอนขนาดใหญ่ และรอยเท้าช้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซนติเมตร ส่วนบริเวณชายป่าพบร่างผู้เสียชีวิต1รายทราบชื่อคือนางสุทธาศรีลาลัยอายุ 73 ปี จากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตถูกช้างเหยียบเข้าที่กลางลำตัวกระดูกซี่โครงหักทั้งสองข้าง นอกจากนี้ยังพบผู้รอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์ที่มาหาของป่าด้วยกัน ทราบชื่อคือนางประสงค์พรหมชาติอายุ 67 ปี นางประสงค์กล่าวว่าตนเองพร้อมด้วยนางสุทธาผู้เสียชีวิตและสามีชวนกันมาหาของป่า ขณะที่ผู้ตายเดินไปอีกทางหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าตรงจุดนั้นนั้นมีช้างป่า สักครู่หนึ่งก็วิ่งออกมาพร้อมกับบอกว่ามีช้างวิ่งไล่ตามมาและทำร้ายแกด้วยการเข้ามากระทืบ ขณะที่ช้างกำลังทำร้ายแกอยู่นั้น ตนเองตกใจไม่รู้จะหนีไปทางไหน และช้างก็กำลังจะเข้ามาทำร้ายตนเอง จึงยกมือไหว้ช้างและร้องขอชีวิต พร้อมบอกว่าคุณพ่ออย่าทำร้ายลูกเลย ลูกมาทำมาหากิน จากนั้นช้างตัวดังกล่าวก็เดินหายเข้าไปในป่ายูคาลิปตัส ตนเองจึงรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ ส่วนตนเองไม่ได้รู้เลยว่าที่นี่มีช้างมาหากินบริเวณนี้ ด้านนายอำนาจม่วงปราง ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์สัตว์ปราจีนบุรีกล่าวว่า ช้างตัวนี้เป็นช้างขนาดใหญ่ที่ออกหากินบริเวณหมู่บ้านเขาไม้แก้ว หรือที่เรียกว่าช้างสีดอ และชาวบ้านตั้งชื่อเจ้าโหนก ส่วนศพผู้เสียชีวิตทางญาติได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดเขาไม้แก้วต่อไป
แกอยู่บ้านเขาไม้แก้วเลยใช่ไหม
ใช่บ้านเขาไม้แก้วเลยครับ